สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม วิถีผู้เฒ่า อยู่ที่บ้านประสบภัยนะครับขณะนี้กำลัง รอต้อนรับนายอำเภอครับ
สวัสดีครับ
ไงแหละเป็น ยืนนั่น
ลูกศิษย์จำกันได้ จำได้ไหมอาจารย์เนี่ยจำอาจารย์ได้ไหม เอาสอนวิทยาลัยชุมชนไง
แก่
อาจารย์นราวิทย์ อาจารย์นราวิทย์ จำไม่ได้แล้วลูกศิษย์ บอกจำ จำอาจารย์ไม่ได้
อาจารย์จำลูกศิษย์
จำได้ดิ
ลูกศิษย์แต่แก่ก็เลยจำไม่ได้
อายุหลายเลยลืม สอนอยู่2 ปีจำไม่ได้
สอนแล้วก็จำได้
อันนี้ อันไหนผู้ประสบภัยบ้าง
ยายลูกสาวก็มาด้วยบ้านคุณยาย คุณยายเป็นเจ้าของบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ มีผู้ใหญ่รายงานใครบ้าง
คนนึงหลังนอกนั่นได้นอกก็ได้ นอกก็ได้ มาลูกชาย
ก็อีกคนนึง
มาเลย
ไปมาเร็ว แนะนำ
คุณยายมาเป็นเพื่อน
ให้กำลังใจมาเฝ้าให้กำลังใจ
ดีแล้วครับ
เพราะว่ายายเป็นลมเป็นแรงบ่อย
นี่อีกหลังนึงครับ นะครับนี่อีกหลังนึงบ้านที่ 17
หลังไหนที่ว่า คุณยายไปอยู่ ในเมือง แต่ยายมาเหรอ ที่ว่าไปอยู่กับลูกสาว
คุณยาย
ส่วนลูกสาวลูกเขยแล้วก็ให้นอนบ้านหลังนี้
ชื่อบ้านชื่อเจ้าบ้านเป็นชื่อใครบ้าง คุณแม่ชื่อคุณยาย แล้วก็อีกหลังหนึ่ง
มีหลังที่สอง
ชื่อ
เป็นการ
อนุชิตเพชรดาว
เป็นเจ้าบ้าน อีกหลัง มีทั้งสามหลังเนี่ยไม่ เหลือเลย
มีหลัง
สุดท้าย
ครึ่งหลังหน่อย
จะเท่ากับหมด
ครึ่งบ้าน
พอดีผมไปราชการกรุงเทพพอดีไปทำเพิ่งกลับมาก็รีบมาเลยแต่ว่าให้ทาง คุณนายเนี่ยแฟนผมเนี่ย มาแทนมาก่อน นะเขาบอกเขาวันนั้นแต่เขามาวันรุ่งขึ้นเนาะเพราะว่า ต้องประสานกับ
มาแต่เช้า
กาชาติมันมีเหล่ากาชาติแม่บ้านมหาดไทยแล้วก็มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ที่ใส่เสื้อสีฟ้าๆนะแล้วก็
พมจด้วย
พมจครับเป็น วันนั้นเขามามอบเงินเท่าไหร่อ่ะมอบเงิน
8,000
รวมแล้ว
2,000เป็นหมื่น
หลังละ8,000
ของพมจนี่ที่เขาทำเรื่องให้จะได้เท่าไหร่ 3,000 ใช่ไหม ก็ตามเรท ของ อบตก็เดี๋ยว
ครับกำลังจะประชุม
ประชุม
ต้องประชุมคณะกรรมการ
แต่ว่า หลักเกณฑ์มันก็สูงสุด 35,000
ประมาณนั้น
40,000 เอาเลยขึ้นเลย เอาเลยผมยังเป็นตัวเลขเดิมอยู่ยังจำว่า 35,000หรือว่าเป็น 490,000 แล้ว 490,000 49,000 49,000 อ่ะ ก็ขึ้นไปเยอะเพราะถึงเมื่อก่อนเนี่ยจะได้แค่ 35,000 เสียหายทั้งหลัง บ้านราคา10 ล้าน 20 ล้านก็ได้แค่นั้นแหละ
อัปเกรดขึ้นไปไม่เกิน50,000
เพราะว่า
พมจก็ยังคุยกับผมอยู่ว่า ไม่รู้จะ ออกยังไงเบื้องต้นก็เอา 3,000 ไปก่อนเดี๋ยว
ก็มีทางน้ำใจนะครับ วันแรกนี่มีวันที่13วันที่เกิดเหตุมีทานน้ำใจเป็นเงินสดที่ 4,300 นะครับวันที่14นี่มีทานน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องมี 9,570 บาท แล้วก็วันที่15แล้วก็16เมื่อตอนเที่ยงเนี่ยมีอีก 3,000 ครับ
อันนี้เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็น ประมาณ 16,000 แล้วก็
นี้เขาก็ให้รวมมาเลยใช่ไหมรวมกันทั้งสามราย
ให้มาจะมีคณะกรรมการนั่ง
ดีครับ
แล้วก็ โต๊ะหนึ่งมา
ตั้งแล้วก็ เรื่องความเป็นอยู่อยู่กับญาติอยู่กับนั่นได้อยู่เนาะ
ค่ะได้
ก็คนหนึ่งคุณยายอยู่นี่
ค่ะ
คุณยายนี่ไปนอนกับลูกสาวอยู่
รับวันนี้ไหม
ไม่ค่ะเดี๋ยวนี้นอนนี่
แกนอนนี่
นอนตั้งแต่วันแรกแต่ดูไม่ได้วันนอนนี่แล้วค่ะ
ส่วนคนนี้
นอนบ้านบ้านพี่สาว
มีบ้าน ป้าบ้าน
อ๋อ
ใส่ก็นอน
แล้วแต่ละหลังมีคนอยู่กี่คนอ่ะของคุณยายมีกี่คน
แค่นี้
สาม
สาม
คน
สาว
กับใคร
ลูกเขย ทุ่งนาไปนอนอยู่นา
สามคน
ไป
แล้วของ
อยู่
สาม
สามคน
สามคนมีเด็กไหม
ไม่มีมีแต่คนแก่กับ
ป่วยติดเตียง
พิการ
แล้วคนที่ติดเตียงอยู่ไหนตอนนี้
บ้านสาว
เออลืม ทีมาอีกลืม ได้ยินข่าวว่ามีผู้ป่วยติดเตียงอยู่รายนึงเดี๋ยวค่อยแวะมาเยี่ยมใหม่เนาะ แล้วก็ทางนี้มีใครบ้างมีผู้ใหญ่
ก็อยู่คนเดียว
มาอยู่คนเดียวเลย
ไปมา เพราะว่าทำงานใช่
แล้ววันเกิดเหตุอยู่ในบ้านกันไหม
อยู่ตรงนี้ค่ะคุณยายอยู่คนเดียว
คุณยาย
อยู่หน้าบ้าน
นั่งอยู่หน้าบ้านลูกก็ไปนาไปดำนา
แสดงว่าต้นเพลิงอยู่หลังไหนหลังกลาง
หลังแรก
หลัง
เสาค่ะ
หลังนี้เลย
เกิดข้างบนต้นเพลิงอยู่ข้างบน
ข้างบน ค่ะเพราะว่ามันมีสาย อันนั้นค่ะ
เราอยู่ข้างบนเลยค่ะ
เราอยู่ข้างบน อยู่กับติดกับเสาไฟมันไม่ห่าง
แสดงว่า คาดว่าจะเกิดจากไฟฟ้า
เกิดแน่นอนค่ะเพราะว่าพอคุณยายไปก็เห็นไฟค่ะ อยู่ในเสาไฟมัน ไหม้
อ๋อคุณยายเห็นเลยใช่ไหม
มันไหม้สายไฟแล้วค่ะเห็นนะแต่ก่อนก็ไม่เห็นได้ยินแต่เสียง
อ๋อ
ก็เลยร้อง
ใครเห็น ใครเห็นคนแรกคุณยายเหรอ
คุณยายก็ร้องไห้หา ลูกหาหลานว่าไฟ ซอสไฟซอสยายก็ร้องไห้แล้วยายก็ล้มลงเลยก็เขาหามไป
โอ้คุณยายเป็นลม
ไม่รู้สึกตัวเลยค่ะ
ในสองหลังมีคนอยู่ไหมวะ
คนหลังกลางไม่อยู่
หลังจากไม่อยู่
ผมออกไปประมาณ30 นาที
เออ
คนนี้ก็ขายก๋วยเตี๋ยว
เขาเป็นร้านค้าด้วย ทำไมมันไหม้เร็วจังเลยภาพมันไหม้เร็ว
มันลมค่ะ
ลมเหรอ
ลมค่ะมันไหม้สายไฟ
ลม
หลังละ15 นาทีเพราะว่าบ้านเป็นบ้านไม้ค่ะ บ้านไม้
มันเร็วมาก
เร็ว15 นาที ไฟฟ้า
สายไฟเก่าไหม
ไม่เก่า
ค่ะหนูเพิ่งเปลี่ยนหม้อต้นปี
มันช็อตได้ยังไง ต้องมาดูต้องเป็นอุทาหรณ์ว่ามันอาจจะเกิดจากเราใช้ไฟเยอะแล้วไอ้ตัวนี้มันรับกระแสไม่ได้หรือเปล่าเนาะต้องดู
ไม่ได้ใช้ไฟ
หนูนะไม่ได้ใช้ไปเลยแต่ว่าจาก5 แอมป์หนูเปลี่ยน
วันที่มันช็อตไม่ได้ใช้ไฟเลย
แล้วทีนี้
เปลี่ยนต้นปี
บ้านแต่ละหลังอาจจะต้องมี safety cut แล้วมีตัวตัดไฟ
มีค่ะอันนี้ก็มี
มีค่ะ
มีแล้วไม่ตัด
มันไม่ตัด
มัน ไม่รู้ได้ยินอยู่มันตัดแต่มันไหม้แล้วค่ะ
เหรอ เออ
เร็วมากใช่ไหมเราไม่ทราบ
จักเสียงหยังแล้วบ่จักยายก็หักบ่ได้ยินยายน่ะ
แล้วมีประกันภัย
วิ่งออกไป
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่ได้ทำเลยค่ะแต่ก่อนก็ทำอยู่ประกันภัย
พอเราเลิกทำแล้วมันก็เกิดเลยใช่ไหม
ค่ะเพราะว่ามันหลายปีแล้วก็ไม่มีคนมาทำกับสหกรณ์ครูค่ะ ก็เลยไม่ได้เอาเข้า
ใครเป็นครู
คุณยาย
เอาคุณยาย
ครูเกษียณอายุค่ะ
87 ปีแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ก็ป่วยอยู่ค่ะ
เป็นข้าราชการบำนาญด้วย
ค่ะ ยิ่งดูแลอยู่ตลอด
นี่เรามีสวัสดิการแบบไหนไหมของสหกรณ์ครูก็มี
สหกรณ์ก็ทำหนังสือไปอยู่ทราบว่าจะ
เนาะ
ผลจะเป็น
น่าจะมีอยู่น่าจะมีเขาจะดูแล
แต่ไม่ได้เอาเข้าเอาที่นาเข้า
แต่เขาก็จะดูแลเรื่องสวัสดิการให้กับสมาชิก
ค่ะ
ถ้าเอาเข้าทำประกันในสหกรณ์เขาก็จะมีประกันภัยบ้างแต่ยายมันเปลี่ยนเอาเป็น
เพิ่ง
ที่นา
เปลี่ยนเอาที่นาเข้าควร จะไม่พอก็เลยเอาที่นา
เพราะถ้าเอาค้ำประกันเขาจะต้องให้เราทำประกันภัย
แต่ก่อนเอาบ้านเข้า
ต้องรอตำรวจเขาสรุปก่อนถึงจะรู้ได้หรอก
ตอนนี้ที่สำนักงาน
แต่ว่า
ตำรวจก็
เขาอนุญาตให้เรารื้อได้ยัง
เมื่อวานผมโทรหาร้อยเวรนะครับ ใช่แล้ว ตอนแรกผมยัง
ทางนั้นก็ แล้วเราจะทำยังไงกันต่อจะรื้ออะไรยังไงจะได้เอาคนมาช่วย ไอ้ทางอบตทาง
อบต ได้คุยกับป้องกันแล้วก็
ต้องการด่วนเลยค่ะต้องการด่วนเพราะว่า
จะเอาวันไหนยังไงต้องนัดกัน
ต้องด่วนเลยค่ะ
เดี๋ยวผม
แล้วต้องเอากำลังจากไหนไปมาช่วยรปภด้วยใช่ไหม ถ้ายกประสานแล้วนัดวันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะออกมาด้วยจะออกมาช่วย
แต่วัน
แต่เอาให้เร็วเลยใช่ไหมอยากได้เร็ว
ค่ะอยากได้เร็ว
วันนี้ก็เอาเบื้องต้นก่อนช่วยน้องคน
หลังกลาง
คนหลังสุด
หลังกลางกำลัง
เออทำไปเรื่อยๆก็ได้
ทีมงาน
เพราะว่าเขาไม่เหลืออะไรแล้วเสื้อผ้าตัว
นี่ ชุดสีกีไม่เหลือ
ไม่เหลืออะไร
เป็นอะไร
โอ้
โหอยู่กรมทางหลวงครับ
เอาเลย ทางหลวงของเรานี่
สูง
หมวดทางหลวงหนองสูง เอาเลย
เพราะฉะนั้นชุดสีกากี
อ๋อ
ไม่มีใส่
เอาเราก็ไปทำที่ลอกท่อลอกอะไรด้วยกัน
ใช่ครับ
เออว่า แล้วไอ้ ชุดยังไม่มีไปทำงานเลย
ยังครับวันนี้นายก็ให้เคลียร์พื้นที่ก่อน
นายยัง
แล้วทีมงานหมวดก็มาช่วยแล้วกัน
ครับนายก็แจ้งให้มาช่วยก็ช่วยทั้งสามหลังครับก็ช่วยเป็นจิตอาสา
ดี แต่ว่าเราระดมกัน วันไหนที่มัน ระดมใหญ่อ่ะ
ก็ทำหนังสือถึงนวคก่อนที่ทางเราก็ต้องเอากำลังมา
นัดวันเลย หนังสือเนี่ยเป็นเรื่องรอง เราเรื่องประสานงานเป็นหลัก
เขียนหนังสือไปน้ำลาย
ว่าหนังสือเนี่ยไม่ต้องก็ได้ครับสำหรับผมนะ แต่ว่านวคก็ต้องใช้ แล้วก็18ผม นัดไปทำ บ้านให้แบบบ้านโคนบ้านเราที่ บ้านกาชาติ18นี่จะไปทำ ไอ้ชัยวัด18เช้าหรือบ่ายเช้าเนาะจิตอาสาเช้าเนาะ ของปอแต้ว ที่เราเร็วหน่อยเดี๋ยวมันจะปิดทีเดียว เข้าพรรษาติดอะไรเยอะ
เข้าพรรษาแบบ วันสองวันนี่แหละ
อาทิตย์หน้า21อาทิตย์หน้าก็มันจะ20 21 24 21
นายกจะให้เลยไปก่อนหรือจะเอาก่อน
เปิดก็จะเอาวันที่19
เอาเลย
เอาเลย
มันฝนตก
ครับกำหนดเลยไม่ต้องรอผมเดี๋ยวผมก็จะหาทางไม้ให้คน19ผมไปรับพลเอกประยุทธ์
ครับถ้างั้นก็
องคมนตรีอยู่
ให้เข้าพรรษาก่อน
มันจะนานไป
หลังเข้าพรรษาวันสองวันเนี่ยนะครับ
มันจะรอได้
เท่ากับอาทิตย์หน้า
แต่ว่ากระบวนการนั้นก็ต้องวันที่2
ไม่ต้องรอผมไงเดี๋ยวผมมาหาทาง
แต่ว่าลูกน้องก็มาทำอยู่วันนี้แต่ว่า ถ้าเป็นทีมใหญ่
ถ้ารอนปคอยู่
ครับ
ถ้าเอาก่อนเข้าพรรษาได้เอาเลยนะไม่ต้องรอ
ก็เท่ากับ
ของเราเราก็กำลัง
ก็เท่ากับเอาก่อนแล้วก็วันนี้
วันนี้ก็มา
ก็เคลียร์ไปเป็น
เสริมกับ
ทีมงาน
เสริมกับทางหลวง
แค่นั้น
เสริมกับทางหลวง
พรุ่งนี้17
แต่กองทัพบกเขามาช่วย ก็จะมาช่วย
เขาจะเอาหน่วยไหนมา
ของผมเป็นมทบเป็นสห อยู่บนครับ
เป็นอยู่หลังไหน
หลังกลาง
ก็จะเรื่องครับเรื่องของระบบ
มันไม่ยากหรอก
มทบ
22ครับ
อุบล
ครับ
พอใครมาก่อนก็นั่นแหละต้องการด้วย
แต่บ้านหลังที่สามต้องการหลังคามากที่สุดเพราะว่าทำได้ก่อนหลังอยู่ แต่หลังคามาใส่อยู่ได้แล้ว
ตอนนี้คือเราจะมาช่วยกันรื้อ ช่วยกันเก็บของ ส่วนในการจะก่อสร้างเนี่ยมันจะต้องไม่ว่ากันอีก ขั้นหนึ่ง ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเขาจะไม่ช่วยสร้างก็ยังมีเวลา แต่เราอยากรื้อก่อนที่ว่ารีบก็คือรื้อ เก็บของเก็บอะไร
เกียรติศาสตร์
พรุ่งนี้เลยนี่ได้ไหมประสานอบกประสานใครอบก เขาต้องการเร็วก็พรุ่งนี้เลยฝนมันตก ไม่ต้องรอเข้าพรรษา
ต้องการประสาน
เอาเลยการประสาน
ประสานเลย เวลามันไม่รอใครพรุ่งนี้ผมว่างานเยอะไม่เป็นไรแต่ว่าเอาทำไปก่อนไม่ต้องไปรอว่าใครอยู่ใครไม่อยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราประสานถ้าพรุ่งนี้ได้ครับพรุ่งนี้เลยเนาะ เพราะ เอาตอมาทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
ใกล้ใกล้
เดี๋ยวอสเรา จะเอาใครมาอีก ผู้ใหญ่เราจิตอาสาช่วย เริ่มพรุ่งนี้เช้า เนาะเคลียร์ไปทั้งสามหลังเนี่ย อาจจะแบ่งกำลังกันยังไงก็ว่ากันที เนาะ
หลายหน่วย
มีเวลาก็จะแวบมาดูให้กำลังใจ เอาผมเป็นหลักไม่ได้เพราะว่างานเยอะ
ครับ
ไอ้นี้รอไม่ได้ไงเขาก็กลัว
เรื่องมือว่างเนี่ยครับถ้าส่งเรื่องมือว่าง
พรุ่งนี้มันมีไอ้งานแห่เทียนของ ที่ว่าคุณทงนะ เยอะมากเลยแล้วก็ไอ้ ถวายเพลพระบวชที่ภูมโนโลมีเขาเพิ่งแจ้งมาเมื่อกี้เนี่ยผมยังบอกทำไมไม่บอกกระชั้นชิดกันเลยผมนัดงานเต็มเลยนะ รอ ปกติก็ไปแค่รอบเดียว ตามตาราง นะ
เยอะ ผมว่า19ขึ้นเขา
แน่
19จะไปรับองคมนตรีพลเอกประยุทธ์ มาที่กกตูม
ไม่
แจ้งเขาไปแล้วผมปิด904มันหนีไม่ได้ถ้าเรื่ององคมนตรีเรื่องเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินผมหนีไม่ได้ต้องไป เดี๋ยวขอรายงาน
ไม่เป็นไรนะงั้นก็ วันนี้พรุ่งนี้
ทำไป
ไม่เลยก็ให้ อบตมาร่วมงานอบตมาช่วย เราประสานได้ทางโน้นร่วมสร้างไหนก็
คือใครพร้อมมาไหนมาวันนั้น ทำไปเรื่อยๆดีกว่าถ้าเราจะนัดพร้อมกันไม่พร้อมหรอก แล้วฝากผู้ใหญ่
ก็เอาแค่นั้นก่อน
ผู้ใหญ่กับทางท่านนายกเนี่ยประสานกันว่าวางแผนยังไงจะเก็บอะไรก่อนหลังยังไงช่วยทางสามหลังนี้ด้วย
อบตเป็นหลัก
ให้ผู้ใหญ่เป็น center หน่อย ผู้ใหญ่ดำนาเสร็จยัง
อยาก
ไม่เป็นไรก็มีผู้ช่วยมีอะไรก็หมุนกันมาดู เนาะ
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตมอบของตรงไหนดี
คุณยายมา
สี่รายการโอเคงั้นเดี๋ยว มอบช่วยกันมอบครับ เดี๋ยว
ไปเอง
แต่ละหินมาก
เดี๋ยวทีมงานผู้ช่วยเราเตรียม เอาเก้าอี้ให้สามคนนั่งได้ไหม ได้เก็บของดีกว่าแล้วเรายืนข้างหลัง เนาะ ให้สามคนที่จะรับอ่ะนะ เอาสามตัว
ยายยายยายไม่ถนัด
ได้คุณยายนั่งแล้วเดี๋ยวผมจะได้มอบให้คุณยายตอนนั่งนี่แหละ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวท่านยืนก็ได้แต่ผมจะได้ภาพมอบแล้วก็จะไปยืนด้วยกัน ภาพพร้อมยังครับช่างภาพพร้อมยังมันหนักด้วยนะคุณยาย อันนี้เอาถุงยางชีพมาให้ก่อน เนาะ พวก อาหารนี่แหละ ครับ
ครับ
จากนายอำเภอนะครับ นะ ครับปกครองอำเภอ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ขยับเข้าหน่อย ขยับเข้าหน่อย
ไม่เอาน้ำลงไป
เอาวางก่อน เป็นกำลังใจให้นะ ให้ความเสียใจด้วย ไว้ก่อนเดี๋ยวท่านอื่นจะได้มอบต่อจริงๆข้างหลัง
เดี๋ยวลำดับต่อไปเชิญมูลนิธิเพื่อผู้สูงอายุนะครับ ตัวแทนมอบนะครับ
ท่าน ประธานมอบ
งั้นเก็บก่อนก็ได้จะได้เก็บนี่ก็ได้
ผู้ช่วยมาผู้ช่วยมาผู้ช่วยเก็บไปถุงยังชีพไปก่อน
เอาวางข้าง
ที่ทางมูลที่นะครับท่านนายอำเภอมอบให้ รายละ
แม่ครับที่ภาษาเราภาษาเลยนะ
ที่ภาษา
เข้ามาอยู่ในมูลนิธิด้วยแล้ว
เป็นครอบครัวของประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิเพื่อผู้
เป็นบ้านหลังด้วยบ้านหลังที่ไม่นี่แหละ
เนี่ยลูกสาวตอนนี้เป็นประธานลูกสาว
ทีละคนทีละคนนะครับ
ใส่
หน้าไปหา
จะมอบให้
มานี่มีสามคนใช่ไหมงั้นมายืน เดี๋ยวขยายเก้าอี้ออก ขยายเก้าอี้คนกว้างๆหน่อย
อาจารย์สนิทมอบให้ยายเรืองนะโปรเซนมอบให้
เอาโปรเจกต์มายืนข้างนี่
เชียร์
มาแม่เข้ามาแม่
จะได้ไม่ได้มอบอยู่ไม่ได้มอบอยู่ เดี๋ยวโปรเซนมอบรายที่สอง โปรเซนมอบ
เชียร์เป็นกรรมการใช่ไหม
เป็นรองประธานครับผม
ลงประธานเลย
เชิญถูกต้องนะครับ สมิดามานิตเป็นประธานครับพอดีเป็นลูกสาวผู้ก่อตั้ง
ประธาน
รายที่สองครับ กองทุนหมู่บ้านบ้านแค่หมู่ที่5ครับเชิญเลยครับ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ3ซองก็เข้าทีละซอง เอา
อันนี้ก็คุณหมู่บ้านใช่ไหม
การอีกครั้งหนึ่งแบ่งกัน
เอาถือเลยได้ไหมเรายืนข้างเลย ยืนข้างดีกว่ามา
เออ โอเคโอเค
ฟัง
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นายก
ไม่เป็นไรครับ
ได้เนาะ
ให้เจ้าของเงินก่อน ให้เจ้าของเงินมีภาพก่อน
เอาลำดับต่อไป
ทาน
เป็นทานน้ำใจนะครับที่เปลี่ยนทุกวันวันนี้เปิดตู้ช่วงนายอำเภอจะมาพอดีครับ
โอ้ครับ
เอามอบเลยครับเอาสามคนเลยครับเหมือนเดิมครับกรรมการสามคนนะครับยืนถ่ายรูปเลยครับ
วันนี้ได้วันได้เท่าไหร่
วันนี้ได้อีกคนละพัน
โอ้
มอบทุกวันครับเปิดกล่องทุกวัน เอาลำดับต่อไป กองทุนแม่ของแผ่นดินนายน้อยหน่อยแต่ว่าจะมอบเป็นส่วนกลาง
เป็นส่วนรวม
ผู้ใหญ่ อันนี้เป็นส่วนกลางเนอะแล้วค่อยไปถือไว้นะครับถือไว้ตรงนี้นะครับให้นายเป็น
สักขีพยาน
ครับของคุณแม่ครับ
เก็บภาพไปด้วยนะไว้ กิจกรรม
ต้นมันยังน้อยนายดอกมันยังน้อย
ไม่เป็นไร
มันพึ่งได้
เล็กๆน้อยๆ
เอาเหลืออีกครับเหลืออีกอันนึงจะเป็น
พอดีมีท่านติดตาม YouTube ช่องวิถีผู้เฒ่า ซึ่งก็เป็นชาวบ้านแค่เองเป็นคุณลูกสาวคุณตานินคล่องแคล่ว เพิ่นก็ได้ฝากมามอบให้ส่วนรวมทั้งสามท่านนั่นแหละจำนวน 1,500 บาท ให้ผู้ใหญ่ละมอบ
เกต
เกษรี
เดี๋ยว
อันนี้เป็นส่วนกลางนะครับ เดี๋ยวกรรมการเขาจะ
อ่านซื้อนะอ่านซื้ออ่านซื้อนะอ่านซื้อนะ
ครับ คุณเกศรินนะครับแล้วก็คุณสมรัตน์นะครับสุวรรณไตรนะครับ1,500 บาทนะครับมอบเป็นส่วนกลางครับ ครับ
ท่านพนักการล่ะ
มีน้ำเนาะ
มอบให้ได้ภาพหน่อย
เดี๋ยวผู้ใหญ่ยกให้นะ
ท่านพนักการ
ท่านการมอบ
มา
ถือคนละแพ็คถือคนละ
แม่คุณลุงนี่แหละ
เขาไปเนี้ย
เลิกดีเลิกดี
แม่มอบให้คุณยาย
วันเป็นประมาณ วันที่แจงกับมาเนี่ย
หมดแล้วเนาะหมดแล้วเนาะ
บ้านเรา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณค่ะ
ปิดเลย ปิดบอก
อันนี้หนึ่งเอ้ยเอาเนื้อเด้อนี่ก็ได้ เนื้อไว้ลูก
ครับครับ
ยาย